มึงเป็นหยัง ฮะ
กำลังสนิท
มึงสิลงหยัง
กลับไปเรียน
เอ้า พ่อมึงคิดเดียว
คิดแล้ว
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัด ยังเหนื่อยหลายอย่างอยู่
มันหลายอย่าง
มึงก็บ่ให้มันจบซะก่อนฤดูกาล มึงก็บ่ให้มันจบก่อนฤดูกาล
มันกั้นนะ แต่ว่าก็บ่ไหวดอก ก็ลงก่อน
แล้วมันอึดอัดบ่
หลายอย่าง ไปสิไห้ละ แต่ก็ไห้จนไห้บ่ออกแล้ว
มึงไห้สิแตกนี่ มึงจักบ่ คือยังรถเขาจอด ไปส่งมัน ไปส่งมัน ปรึกษาผู้ใหญ่หรือเปล่า ปรึกษาผู้ใหญ่ไว้หรือว่า
มีหยังคือโฮมอูซูอูซู
หรือว่าจั่ง อันนี้ปรึกษาพี่ปอไป หรือว่าตัวนี้มันออกจากความคิดเฮา
อันนี้มันอันนี้แต่โดนแล้ว ก็คือ มันคิดแต่โดนแล้ว
เออ กูเข้าใจอยู่ มึงเว้ากูฟังตลอดล่ะ
คิดแต่โดนแล้ว
หมู่บ้านมึงเด้อตัวล่ะ
ฮะ ยายไปเล่นนำข่อยติ
เป็นศรีสะเกษก็สิไปนอนหั่นคือเก่าแหล้ว
ศรีสะเกษดูอยู่ มานอนเฮือนข่อยก็ได้
จบฤดูกาลซะก่อน แต่ไปมันมีอีหยัง มีปัญหาอีหยัง มันเมื่อย มันอีหยัง มันบ่มีอันนี้แล้วบ่ คือว่ามันตันแล้ว มันตันแนวใด
เปลี่ยนตัว สิไห้แล้วมันไห้บ่ออกดอก มันไห้จนเบิดเปลือกแล้ว
ไห้เฮ็ดหยัง
คิดนำพวกเจ้านี่แหละ
คิดมากมาย
ข้อยสิอดใจมาได้อยู่ ข้อยก็มาคือเก่าหั่นแหละ สิคิดฮอดหมู่ฮอดพวกคือสิตาย
พอมึง
ก็สิคิดฮอดพวกพี่คือเก่านั่นล่ะ
สิมาเล่นนำอยู่
ไป ไป มึงหิวข้าวบ่
เดี๋ยวเราเห็นฮ้อนๆ
ยังได้ยินว่าลงทานมึงดีดดองเล่นเนาะ
ยินว่าลงทานหามันเหลียวเข้าไป 40 บาทพุ่นกล่อง อยู่มันจบซะก่อน ประคับประคองกันไป อ้ายแฮงว่าสิลงแต่พุ่นแต่ที่ก่อนตัว ไอ้ฟุกก็ว่าสิลงแต่พู้น ยังบ่มีผู้ใดลง ยามมันเมื่อยมันท้องานเมื่อยมันท้อมัน
บ่แม่นยามมันเมื่อยมันท้อ มัน
เป็นหยัง
อันนี้ตลอดแหละ บ่แม่น อันนี้เทื่อเดียวไง
ใจน้องอยู่เดะมันหลายอย่างหลายแนวแต่ว่า
เข้าใจเข้าใจ
ที่มันลงมาข้อยเต็มเต็มเลย มันบ่ได้อิหยังเลย
เข้าใจ
เจ้าคันซั้นเจ้าของก็ลอง
ว่ามันเทิงมันหลายอย่างแล้วผลพวงจากที่เราเป็นแบบนี้มันมีผลพวงตามมา
บัดนี้ตัวนี้นี่ปรึกษาผู้ใหญ่ไปก่อ ยังนี่เนาะ
บ่ แต่ว่าข้อยเว้ากับแม่แต่โดนแล้ว
เว้ากับแม่แล้วคุยกับแม่แล้ว
นี่แหละงานวันที่ 19ข้อยก็สิไปสมัครเรียน
พิมพ์เรียนม.ใด
ตอนนี้ข้อยต้องกลับไปเรียน ม. 2ใหม่
กลับไปเรียนม.
เอ้อม. 4หรือเปล่า
กลับเรียน
เออม.
ม.
4 ม.
4มัน
4
จบม. 3
ม.
เว้าไปทั่วอีกแล้วบัด
4มันจบ ม. 3แล้ว
จบม. 3แล้วก็ต้องเริ่มต้นม. 4ใหม่เพราะว่ามันเป็น อันนี้ มันสิจบห้าจบมันสิจบห้ามันสิ ฮอดม. 6ก็ช่างเรียนใหม่
บ่มีวุฒิ ม. 6ไง ก็เลยต้อง ไปเรียน
เอ้า
อันใดมันดีก็ตัดสินใจเบิ่งตั่ว
แม่น อ้ายบ่ได้ห้ามดอกตัวใดมันมีความสุข
อยาก
เออ
ความสุขเจ้าของ
เรียน
มันก็ห้ามบ่ได้เนาะ เทื่อแบบใจน้องมัน บ่ได้ มีความสุขอยู่หม้องนี้ มันเพิ่งมีความสุขได้อาทิตย์นี้เดะ
ใจมันมีความสุขอยู่นั่นล่ะแต่ว่ามันหั้นมันมีความทุกข์ปนนำ
อยู่แต่ว่า หลายอย่าง
ความทุกข์มันหลายหลายกว่าความสุขแรงกดดันมันหลาย
ไปเรียนก็ถือว่าเป็นอีกเป้าหมายหนึ่งของน้องเนาะ
ทุกสิ่งทุกอย่างการทำงานไม่ว่าจะที่ไหนมีแรงกดดันทั้งนั้นแหละ ม่วนคักติบ่แม่
คือมาจอดไกลแท้
ไปพี่
เอ้าพี่เปาเด้หั้น
ขี่เข้าไปจั่งซี้
น้องไปจั่งใดเราก็ได้ไปโผล่อยู่อั่นหลังเวทีพอดีซั้น
จาก
บ่ไอ้ฟุกเพิ่งเอาไปจอด
อ๋อมันขี่ไปซั้นมันอ้อมไปทางป่า
บ่อั่นไอ้ฟุกเพิ่งเอาไปจอดเขาเจ้าประกาศ ประกาศจั่งใดประกาศ <coughs> โอ้ยรถเจ้าของตั่วนั่นว่าซั้นยังบ่รู้ฮอดรถเจ้าของ
ประกาศแต่เหิง
เดี๋ยว
ประกาศว่าฉากใดฉากใดอั่นฉากไปอั่นพ่อใหญ่อั่น ไอ้วัดนั่นเด้
ประกาศว่าจั่งใด
ฉากสอง รถทะเบียนกต4346อุบลราชธานีมีคันเดียว
เพิ่นหยังให้ไปยับรถติ
เออ
เออมันก็อยู่มันอยู่ทางโค้งพอดี เพราะว่ามันมาทางอะมันเป็นซอยตันแล้วมันไปบ่ได้แหม
ศรีสะเกษ วันที่เท่าใดบัดนี้ อยู่ในเดือนนี้อยู่บ่
น่าจะเดือนนี้
ฮะ
ศรีสะเกษมื้อใดวะ
บ่มีเดือน
29
เดือน
29
29บ่
ช่วงก่อนปีใหม่เลยติเว้าอยู่เดี๋ยวนี้
ปีใหม่ยังคือสิสอบ
อ่ะเว้าง่ายๆว่าให้มันเป็นเรื่องอนาคต
อืม
ให้มันเป็นเรื่องอนาคตตอนนี้เราก็น้องคือน้องเกริ่นๆไว้นี่คือบ่แม่นว่าน้องสิลงปุ๊บปั๊บเลยเด้อครับพี่น้องอันนี้คือน้องเว้าให้ฟังนี่คือน้องเนี่ยน้องได้บอกไว้ว่าน้องจะลงแล้วเนื่องจากสาเหตุหลักๆเลยคือน้องสิไปเรียนต่อให้มันจบ
สุขภาพนำพักผ่อน
ก็อยากมีวุฒิ
แล้วก็สุขภาพนำ
หลายอย่างสุขภาพนำนั่นล่ะ
ยังดีแบบว่า หนึ่งล่ะอยากมีวุฒิไว้
อืม
ค้ำคอไว้ก่อน เอาวุฒิค้ำคอไว้ก่อนเวลาเฮ็ดหยังมันจั่งง่าย
แม่น
วุฒิ ม.
บัดนี้
6 เลยสำคัญแรง
บัดนี้กูก็สิลำบากเลยบัดนี้ยามบ่มีเงินมากูก็สิ
สิเรียนสายตรงรึสิไปสายอาชีพ
ยากเดะบัดนี้
ฮะ
ที่ของสิไปเรียน
ก็น่าจะสายอาชีพตั่ว เพราะว่า
ถ้าสายอาชีพมันโอเคอยู่เขาเอิ้นปวช
บ่มันต้องกลับไปเรียนสายที่เจ้าของอันนี้ก่อนแล้วก็เรียนจบปึ๊บ
เขา ของจบม.3แล้วแหมมันเข้าได้เลยเดะ
จบก็สิไปต่อ อั่น ไปเรียน อั่น เกี่ยวกับแบบเอกดนตรีพวก
อืม
ได้อยู่คันสิไปจั่งซั้นคันก็ไปสายตรงเขาเอิ้นสายตรงถ้าเราเฮ็ดตรง
แม่น
สิออกจาก ปวส. ปวช. ไปต่อพู้นเลย สิง่ายกว่า
เพราะซุมื้อนี้วุฒิ ม.6 แทบจะเฮ็ดหยังบ่ได้เลยเดะถ้าบ่ต่อปริญญา
อืม
ปริญญาก็แทบจะเฮ็ดหยังบ่ได้ซุมื้อนี้
ก็นั่นแหละ
เรียนพวกเอกหมอลำพวก ซั้นน่ะ
ก็คืออยู่เดะ
เอาว่าง่ายว่าสิไปหาอั่นไอ้เพิ่มเติมบ่
อืม
หาประสบการณ์เพิ่ม
คัน
สิไปหา
เติม
สิเว้าไป
อายุน้อย
ประสบการณ์
ไปเรียน
มันยัง
เพิ่มเติมแม่น
แม่นคันสิเว้าไปข้างหน้า
ไปได้อีกหลาย
อืม
อายุยังน้อย เราสามารถกลับไปทบทวนอิหยังได้หลายหลายอย่าง
บ่ได้ถิ้มสายนี้ นะ
บ่
บ่ถิ้มอยู่แล้ว
ว่าง่ายบ่ได้ถิ้มว่าน้อง
บ่ได้
บ่ถิ้ม
บ่ได้ถิ้มต้องบอกว่าน้องบ่ได้
เป็นคนมักอยู่แล้ว
เออคันแม่นอันนี้อีหลีก็คือ
เผลอเผลออาจจะได้กลับมาก็มี
คือว่าเอาเวลาไปพัฒนาเจ้าของ
เอาเวลาไปพัฒนาเว้าง่ายๆว่าหยุดจากหม้องนี้พักจากหม้องนี้ไปเพิ่มเติมเพิ่มพูนกลับมาเป็นคนใหม่ก็สิว่าฮ้วยฟิล์มนราธิปได้รถเก๋งรถเก๋งก็ว่ามันได้แล้วบ่
แม่น เวลาเหลืออีกหลาย
ตอนนี้อายุเท่าใดแล้วบ่ฟิล์ม
แต่ว่ารถก็ อันนี้ได้แล้ว ฮะ
อายุเท่าใดตอนนี้
17
โอ้อีกเยอะ
17 17ปีออกรถได้เลยคันหนึ่งมีรถคันหนึ่งล่ะ
อีกเยอะเลยอ้ายบอกเลยอายุ
อืม
โตนะเรียน
รถส่วนนี้ก็สิเอาไว้ไป อั่น เรียน
อืมๆ
ขับไปเรียน